ที่กำลังดำนา อ๋อ แสดงว่าเอาหญ้ามาปลูกฝั่งนี้ไม่ได้เลยนะนี่ What is this? My God ฉันได้ยินเสียงเหมือนผึ้งกำลังรวมตัวกินดอกไม้ My God จริงๆ แล้วมันเยอะมาก My God My God Oh my God มันจะต่อย My God จริง ๆ ด้วย โอ้ My God จริง ๆ ด้วยแล้วรังมันอยู่ไหนอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดคอจอคอใจให้ด้วยนะ อ่า อีพวกขี้ดื้อใหญ่ ดื้อมากจนต้องตัดขนปีกนะคะ เพื่อไม่ให้ไปไหน